สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวของจิ๋วที่เราซื้อมานะคะ ก็อยู่ในกล่องนี้แล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำที่ซื้อก่อนเลยค่ะ ซื้อมาจาก Facebook นะคะ ของเล่นจิ๋วขนมจิ๋วค่ะ ส่วนเบอร์โทรก็จะ 0806251607 นะคะ ก็เขาจะส่ง MS ให้นะคะ แต่อันนี้เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ นี่แต่มันมืดนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ อันแรกนี่ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่นะ ก็จะมีน้ำแกง มีพริก มีเลือดหมู มีไก่ มีไข่ แล้วก็มีผักนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ อันต่อไปเป็นสลัดกุ้งแก้วค่ะ มันจะมีกุ้งนะคะ เนี่ย กุ้งเนี่ยตัวขาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แครอทค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ มีข้าวโพด เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็ไม่ชัดค่ะ ข้าวโพด มะเขือเทศนะคะ อันนี้ผักกาดม่วงค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็น้ำสลัดราดนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็ชอบ ค่ะ มาดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้น้ำพริกปลาทู เดี๋ยวสักครู่ น้ำพริกปลาทูนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวนะคะ ใช้มือนี้นะคะ อุ้ยมือนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นปลาทู มีน้ำพริกกะปิ ดอกแคมะเขือ มีถั่วค้าง มีอันนี้ไม่อะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแครอท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไข่ชะอมค่ะ น่ารักนะคะเนี่ย น่ารัก อย่างต่อไป นี่ผัดไทยกุ้งสดจ้า ก็มีเส้นผัดไทยนะคะ มีกุ้ง มีผักให้แนมนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกค่ะ มีมะนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะหน่อยดีกว่านะคะ ขอลงค่ะ ค่ะ แกะเลยดีกว่านะ แกะ ต้องใช้กรรไกรนะคะ มีเทปพันให้ เดี๋ยวเราแกะให้เสร็จก่อนเนาะ ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะคะ นี่น่ารักนะคะ น่ารักทุกอันเลย ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะกับทุกๆคนนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ก็ทุกคนเนี่ยสามารถไปเปิดย้อนคลิปดูของเราได้นะคะ เพราะว่าเราลงคลิปไว้นะคะสำหรับของจิ๋วเนี่ยเยอะอยู่แล้ว ก็วันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ